ทิ เออ กินแล้วก็นอนเอากี่รอบแล้วเราอ่ะ หือ ให้ดูนะครับว่าอ้วนขึ้นบ้างหรือยัง หืม หืม จ้า หมวกแดงหูแดงก็ใช้ได้เลยนะเออผิวก็รักษากันอีกทีเนาะ เนาะ อืมอืม จ๋า นุ้ย บ่นอะไรทิ แม่ทำผิดอะไรทิ โอ้ย อืม จ๋า ครับ โอ้พูดเก่งนะเราอ่ะ ดูทีหมดหล่อเลย ตรงนี้น่าจะเป็นรอยให้น้ำกงน้ำเกลือฉีดยา นี่ก็ฉีดยา ฮะโซมหมดเลย น่าสงสารที่จุงมวย อืม กินยาเก่งๆช่วยกันตบมือให้ทีหน่อยเร็ว ที่เป็นแมวกินยาเก่งเออ กินข้าวกินยา นอน แล้วก็แต่งตัว คือแม่ต้องซักผ้าปูทุกวันที่ชอบผ้าขนหนูแม่ก็เลยมีผ้าขนหนูไว้ที่ไว้หลายๆชิ้น แล้วก็ซักให้แล้วก็ นอน ตรงไหนไม่มีไม่นอนนะจ๊ะบอกเลยอันนี้ก็คือนอนเป็นเก้าอี้ประจำตำแหน่งหน้าบ้าน ที่เป็นแมวไฮเซล จ๋าตื่นแล้วเหรอ จะไปไหน ไปไหนไปไหน ไปไหนไปไหน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เซนเซอร์หน่อยเซนเซอร์หน่อยน่าเกลียดน่าเกลียด ทำอะไรแม่เลยเนี่ยสักอย่าง ใช่แน่เลยเนี่ย